เอาสักไายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีพิลิตาบเลยครับชมกิบบุกคอนวันพาลุยนะพี่น้องเนาะมะนันก้าได้เดินทางหลังจากคือเข้าคือน้ำแล้วก็ขึ้นเฮือนบอ่อเพชรแล้วเรียบร้อยบุกคอนก็เชได้เดินทางข้าป้าพี่น้องเลยเดินทางข้าป้าครั้งนี้ก้เดินอยู่คนเดียวพี่น้องเลยการเคล็ดมะนาวมาหนี้ตั้งขาว่าเคล็ดมะนาวของแต่ว่าทางเมย์ได้ผ่านต้นเพิ่อนกะ ในพระยาไปเฮอในพันต้นเพื่อนแน่ยาเพื่อนพระมาเฮอเนี่ยาเพื่อนยาถ้าล่าฮะยาดีรถไข่รถเหลืองเพป็นพระยามาเฮอพร้อมทางเมในพันต้นเพป็นพระยาไปเฮอบะคอนเอาบะคอนกปเฮะอเมื่อโบกน้ำพระน้ำโบกไปเฮ่อบะคอนเป็นเอ้ไปเฮ่อบะต้นเพื่อนไปเฮอบะต้นเพป็นไปกับเฮ่อบะต้นนะไปกับอัน บอทอมไม่แล้วก็กับลุงเกดเป็นยูใช่เลยยูบอลเก้ายูบอลเก้าโอ้ยีพ่อไปหาเด้พี่น้องเอ้ยพ uh, ังพอเ้าพังพอเบาอย่าด uh, okay. ื no, um> ้อเดิวมันนี้เด้อพ่อไปดงเด้อนี่ยบ้าพูดอะไรน้อยดิจะให้เด้อเด้อพ่อไปดงก่อนเด้ออพ่อเอาหมูป่ามาต้อนเด้อ จะไฮเลยดะนาวี่พอไปการเกลี่มะนาวใช่กันเนี่ยแล้วบางคนนะเขาเขาชุกกระเชื่อแล้วบ่เอ้ยเขาชุกก็ะชัละเชื่อเฮยอยู่พี่น้องเอ้ยทำมีบางคนก็หาเขาชุกเฮยอยู่ตอนนี้ก็สิบเจ็ดวงปลายๆพี่น้องเอ้ยบางคนก็อะไมาตะหุนเขาหุนน้ำแล้วก็มาแวะเพื่นบ่าวเพชรเพิ่นฮันอ่ก็ยินดีนต่เพิ่นเพิ่นขึ้นเพื่นใหม่ บ่เอาเชือกถุงยางเอาจากไรน้อยไปกะหาเครื่องเพื่อพออยู่บุคข้อนก็จะได้หาเครื่องหาของเก็บเครื่องเื่อของเชื้อเชลาร์อยู่ทุกคนเด้เสร็ล้วปาะนี้พ่อพอเดียวอยู่ที่พักกะพักอยู่จุดเลอะก็ยังมีหูจักอยู่เพราะว่าพราต้นเพื่อนพ้ายาแก้โปดเม่เพื่อนพ้ายาแก้โปดไปเพื่อเพรต้นแน่แต่ยังมีหูเพื่อนว่าอยู่จุดเลอะอยู่ได้บุคข้อนก็เอาเฮาแล้วแล้วล่ะถุง ยากแล้วห้องโงแล้วเรียบร้อยและแต่ยังมีคือจุดเป็นอยู่พักอยู่ว่าละบุคคลสิไปหาไปลองเอลยว่าอยู่จุเลยจุเลยก็ได้เชิงตัวนี้เวลากะสิบแปดโมงเลยคนกะเติมน้ำมันเช็ฟเรียบร้อยแล้วล่ะจะได้เดินทางต่อไปหมดทุนกะกะไปหู้ชั่วโมงไปองเลยถ้าไปติดตามชมกันเลยบรรยากาศกะหนาวหนาวอะไรไม่ได้ เราจะเคลียมารรณาห์พูดเลยก็ออบไปพี่น้องเลยพบเดียวพบเพอเดียวอยู่ที่พักพูดละทุกคนเลยก็บุคคลนี้ไปก็ไม่ได้พี่น้องเพราะว่าบ่อต้นเป็นเมเป็นผ้ายาไปนําบุคคลเป็นยาแก้ปอดกับมีหูเพราะเพนเป็นน้อบุคคลก็ต้องได้ไปล่ะพี่น้องเลยพบเดียวอยู่พูดละที่พักพูดละกับมีหูอยู่ว่าเขาบ่อต้นคับ เป็นพักอยู่ที่เลยกับบ่อทองเพิ่นกับบุก่นอ,อนกับไปหาอยู่แติตรงละมันนี่บุพอได้สินภาพอาทัตท์ใตสวัสดีตอนเช้าๆอีพี่น้องเลยไายป้ากับพี่ฮอตจำเมื่อคืนนี้กันนี่นะโดดลกรถรถลดล,ดล,ลงเลยน้องเลยกลางทางก็เลยมากับขื้นไม่บุก่อนอะไรเก็บซองซองเพ่ก็ที่เข้าแน่ๆเข้าก็เข้าก็โดน บายดีด้วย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 บายดีด้วกินเพิ่นนะบอกรินเพิ่นนะตื่นมากเพอดีอีพ่อไปเอาชิ้นชิ้นไปพ่อชิ้นควายพูดละเซนพี่น้องเลยนี่นเสซนนึ่งต้อคาบนึ่งชิ้นควายก็ได้เอ็ดมาเพะกันนี่ โล่งแห้งเติบไปน้องเอ้ยจนจนได้ยางบ่คหอนก็เมื่อคืนนี่นิ้วม,มือมืดเลยโดนสีฉดชดไปน้องเอ้ยเฮ้มันก็ได้ ครับเพนเอ๊การพักการพักโบพักหอมมี่เขิงพุ่มรถเอามารถจะยุกยางกันบ่บ่มีเตะรถนานฮะชื่อมีเตะรถลงไปเนองเลยเมื่อคืนนี้ไปมีฮอดช้ำอ๋อตะบานฮกโมงอดีลงเชื่อฮีลุกลังเบิดเลยนิ้วมือ นี่ก็ต้มน้ำโลเทพี่น้องกันกลังพดอยมอกรู้นี่มีอะไรเหรอมาคอยคอยเห็ดถือเลยอ่ะไอคุณเ้อก่อนไงไอคุณเ้อคุณเด็กน้อยกะไปองเฮ็ดไหมล่ะ

เอาไว้ดูชูเตะน้ำค่าแพ้เงี้ชื้อนะนนงนูเตะร้ำนะสบายดีด้วยติรุนสบายดีนะนสบายดีโอ้ยกูอยกินน้ำเลยสบายดีนี่เป็นเงง <c oughs> โหตั้งประตูด้

เชออโดเช่ได uh ้ไหมนะออช่อ้เชือะชเ้งีช่มันดีโอ้ยำอ่อนก็ได้ตุ่มง เน anyway. ี่นจฮาดมาก่จะมากระายอะไก็ทาปูกระต่นี้เคมัเาก็อ่คืนน네ี้โันยเ็นู้ดิตัวัย่า่งาอะไรย่าวัั้ลูดงว่อนี้ยาลูดคืนนี้ัจะมาจนีนจะมาจะเอาจ จ้เาจาเดีวมาฮะว่าจ๊ากขะ้งมันอาเดี๋ยวแรงเลยถงมือมาเรื่อมาเร่มาเดมไม่ดีไม่เก่ยหมันดพ๋ยมันผมลหมีจ้ะ ยอยู่กอนวันนี้ปเป็อไรลมาเพกินน้าีอ,อ,อัอ,อ,อค่ะค่ะด้กนเรียปโนยะด

บ้านนี่ก็ทะเลาะกันยังเกี่ยวเข้าทะเลาะกันอยู่ทะเลาะงยังพวกเราทะเลาะกันอยู่แล้วกันเพราะชื่อแยงมาเชื่อเอ้าแยงต้นนั้นสิตัวแย่งชื่อนาทงฮวยพอแย่งกูแล้วก็เข้ามาสะท้อนกันกลางตึมุ้งนี่ เอพักกดโะพ้หไล่ไปนอนเมื่อคืนนี่พันได้ยงูเ็เจอนอนพันได้งูเมื่อคืนนี่พันได้หมูโลดคืนนี่ปะ แล้วเชือยางบัเจ้าพันนิ่งงูป้าละลายโตนี่มขวานนี่ได้ล้วตัวหนึ่งัั้พักกจไดเงเนาะ่ักเทิงนะกินกัอ

กชเนี yeah, mm ่ยดกินเล่นเล่นกับเด็กมาเมื่อบที่มีพิลกินเชีกยเขาโค่เก่อนิเด็กไม่กินนี่นะเชีนึงพี่น้องเอ้ เฉนหนึ่งครับหนึ่ีวันไลายจะไปเฉนหนึ่งจำนี้นะทีไร้ลายแล้วนี่ยังอยู่พีอีกโูกเ็ดเ็ดชิมมืดีพอชิมมาได้ไล้จ้ะดูมาตักนี้แม่ไอ้จได้ก็แม่เอ่าจงค่ณเจ้าสิ Bao tung vô à Đó. Đó, đi thôi này. Bao tung vô này. thôi này. Bao tung vô này. Bao tung vô này. Bao tung vô này. Bao tung này. Bao tung vô này. Bao tung vô ฮะต,ตองว่าแม่ดีก็ได้ละแม่ดีก็ได้บอแม่ีแม่เป็นเาวเสืเข่ายุแล้วก็กินอันนี้กินะมาเฟนี um ่จยแม่ไน oui. uh, ี oh, hey, JJ, ุมค่นเรียบร้อยพี่น้องเลยมาเพชิ้นไขย ขอซื้อมาแต่บั้นบึงผู้พูดละแสนเห็นเรามันไปซื้อมาเอาคนมูวรอเหรอชาวเงินมองเห็นกับพไปไปเอ้ยมาเข้ามาวันนี้เจ็บมือนะขาดเจ็บไอ้น่องเอ้ยไปที่อื่นนี่ก็ได้ ไปมีฮอดแชมป์มต้นเป็นพระยานี่เป็นพระยาไปเฮ้ยมาต้นกะแต่ี๋ยอนไปมฮอดลดลงก่อนเมื่อคืนเลยไปเลยโดนล้มอยู่ที่ลูกหลังนั่นแล้วตับขึ้นมาห้ามือเข้าห้ามือนะมาทุกคนมาดิมาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้ามังกันเอาหน้ามือยาให้กันข้าวเช้าผู้ใจอะไรเนี่ยมาพี่ก๋วยเนี่ยเฮ็ดบ่กมาเฮ็ดดิบเด้อ

อืมชาอยู่นคานตอนเิงอันมีรืว่างเลยเอไ้องรักชาวเดียวเดียวเล็กก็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 ้นยกตัวเกษตขากงือ เรวะนมาเออกินข้าวกินน้ำยาแล้วพี่น้องเอ้ยนี่นะ กะยังเหลือลายเติ็ได้ลำมภเพก็ได้ชื้อผู้ละแสนแต่ว่ายังแบ่งเพื่อแม่พู้เนี่ยแล้วก็เอาตู้เย็นพู้เนี่ยผู้ละแสนนี่ก็ตกเสื้อก็ช่องร้อยบาทไปเลยทั่เป็นเงินบาทก็ได้กระเลือกินที่ว่าพ่อชื้อชินสินควายรอบนี้เฮ็ดเพื่อนะอันนี้ก็ได้อุ่นไว้ได้นี่ก็ได้จะได้อุ่นไว้พี่น้องเลยนี่ก็ได้ โคล่นไว้ไประชเพื่อนน้อยไปหน้าประเพื่อนน้อยนี่หายแล้ววะนี่เอาทุกคนคลิปนี้กะบปมีเพื่อไลายทุกคนเลยบุคคลร้อยเย็บไปป้ากะพุูดละนี่ดีตัวนี้แล้วเรียบร้อยเพยื่อะตัวนี้หายเพื่อนยังได้เข้าป้ากันได้เพราะว่ารถบุคคนลงเมื่อวานนี่ ไปตอนแรกนี่น้องเอ้ยหื้อเข้าหื้อเพื่อแล้วแล้วก็คำ้ำระบบคนออกไปกันเลยออกไปกาพอดีรดลงอยู่โคกจนหิดลุกลังนะพอดีเจ็บเติบเบืเ้องี้เบื้องกำรมคาลิงรถละคนก็นยังเจ็บตัวน,นี้อยู่ยังไปบไ,ได้ไปลง่งตึ้มทีเดียวเลยทุกคนเลยมือชิกโตเลยขอนอนตื่นมารู้ชึกว่าเจ็บตัวน,นี้ผู่มือนะรดลงน,นะ กูมือมาเจ็บตัวนี้กับหนาวหนาวนนบังเียรถประงางอยู่คนละทางกับเจ้าของบุคคลลุกมาได้กะติดรถมาแล้วกะติดไปได้พอดีเฮอเขาน้องเขาอายมากเขาอายมาแต่หายแล้วก็พบบุคคลอย่หั้นแล้วก็เขาเอามาเลยเอาจะรับคลิปนี้กะบจะได้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนก็ขอกรมมใจัดลายที่เขามาติดตามและก็รับชมพบเพ้อกันไหมพ<บ>ี่ <ขอ S 1> น้องเอ้คลิปหน้า วกละหายดีพดวกละอจะได้เข้าปากเลย